เงินของอสมี3ส่วน 1ค่าตอบแทนก็ขั้นต่ำ 10,000 บาท 2เบี้ยเลี้ยงสนามก็200 บาทต่อวันก็ 5,000 บาทต่อเดือน 3เสบียงสนาม15 บาทต่อวันก็375 บาทต่อเดือน ซึ่งตรงนี้ก็ถ้าทุจริตนะครับข้อ1ค่าตอบแทนทุจริตไม่ได้เพราะมันเข้าบัญชี ข้อ2เบี้ยเลี้ยงสนามทุจริตไม่ได้เพราะ มันโอนเข้าบัญชีและก็หักเข้าบัญชียกเว้นไปหักกันเองโดยไม่ชอบไอ้นั่นแหละผิดแล้วแต่ถ้าเข้าบัญชีมันก็เข้าหลวง และต้องมีการไปอบรมทีนี้อันเนี้ยข้อ3ถ้าเป็นทุจริตไหมก็คือ เขาไม่แจกเสบียงสนาม แต่ถ้าเขาไม่แจกเสบียงสนามหรือเขาไม่มีการประกอบเลี้ยงจริงนั่นแหละทุจริตแต่เขาจะจ่ายเป็นเงินไม่ได้เขาตีมูลค่า15 บาทต่อวันนะ300 บาทนะเป็นมูลค่าของเสบียงสนามแต่ไม่ใช่ว่าทำไมไม่จ่ายตังค์ระเบียบไม่ได้จ่ายตังค์ระเบียบเขาให้จ่ายให้จัด ประกอบเลี้ยงถ้าเป็นอสธุรการก็ให้เป็นของก็มูลค่า375 บาทต่อเดือนประกอบเลี้ยงเป็นอาหารเนี่ยมื้อละวันละ15 บาทก็มื้อละ5 บาทแต่มันจริงไม่ใช่หรอกก็เฉลี่ยเงินกันแต่ว่ามันได้15 บาทต่อวันเหมือนกันถ้าเป็นของก็ต้องมีมูลค่าเท่านี้และมันมีประเด็นต่อ3 เดือนจ่ายครั้งก็ได้ครับเพราะเขาจ่ายเงินเป็นงวดแต่3 เดือนจ่ายครั้งจะต้องมีมูลค่า375 บาทคูณ3ถ้าคิดก็ประมาณ1,000 กว่าบาททั้งตรงนี้ได้ทุจริตคือการ ไม่จ่ายเสบียงจริง หรือมูลค่าไม่ได้หรือ ไม่ได้ประกอบเลี้ยงจริงไงนั่นแหละฮะ